สิบสี่ ปตินา ปัตติทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเลโพธิคะเล ตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันเตปูชิตา โสตถิงกะโรนเตทะวิหารมัททะเล เทราจะมัชฌะ นวากาจะภิกขโว สาละมิกาทานะปะตี อุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสสลา อัปปานะภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะ อัฏฐสัมภะวา สังเสทชาตา อะทะโวปะปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สะตังธัมโม ธัมมัทธะราจะปุคคะลา สังโฆโหตุ สะมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัพธัมโม สัมธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิง สัมปานุเยยยามะ ธัม เม อะริยัปปิเวทิเต ปะสันนาโหนตุ สัพเพปิปาณิโน พุทธสาสเน ธัม สัมมา ทารัง ปะเวชชันโต กาเลเทโว ปะวัสสะตุ วุฑฒีภาวายะสัน ตานัง สะมิทังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะ อัตตะระชัง นิจจัง รักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพะทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยังปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปา นิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังบุญญะสัม ปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติชิตยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัญชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหังหันตาจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพะโส สิบหก สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปิดตา และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปิดตา จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ